อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่บ้านมุง มาดูบะหมี่ปีนกับอาต่อปีนไง ค่อยๆนะลูกเดี๋ยวจะตกเอานะ บรรยากาศตอนเย็นที่ร้านอาหารบ้านมุง นะลูกนี่
อย่าถ่ายลง ยูทูบ นะ
ไม่ลงไม่ลง โอ้โหบะหมี่ไปสูงเลย โอ้โห โบกมือหน่อยดิ ระวังตกนะระวังตกนะ
พ่อรู้ไหมมีลงอันนี้ไปแล้ว
เห็นแล้วพอเห็นแล้วเก่งจริงไหมเนี่ย โอ้โหเดินบนขอนไม้ได้แล้วอะทรงตัวได้แล้วอะ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย แล้วปีนได้ป่ะเนี่ย ฮะมีปีนได้เปล่า
ปีนได้
ฮะ
เมื่อกี้เจอกระจกหงายหลัง
เหรอดีนะหิวหรือยัง
ไปที่ดวงจันทร์ที่หน่อยนะ
อ่ะไปที่ดวงจันทร์ไป ขึ้นไปที่ดวงจันทร์ไป โอ้นี่ย้อนแสงดำเลย โอ้นี่นี่อยู่บนดวงจันทร์เลยนะเนี่ย โอ้โหอยู่บนดวงจันทร์เลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปบนบนดวงจันทร์นะ อ่าโอเคเดี๋ยวพ่อเตรียมถ่ายรูปแล้ว